เอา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 เนี่ย
ทีมงานโพเจริญครับ
พอเอาร้อยนึงเนี่ยเอา พอจีว่าเมียจีว่าให้ว่าไม่ได้เล่นบ้างนี่เอาสามเจ็ดเนาะ เนี่ย
หางขึ้นหน่อยดีกว่า
มาหน่อยดอกงามเนี่ย
สี่เจ็ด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  ห้าเจ็ดแผลหนึ่ง สี่สี่เจ็ดแผลหนึ่ง
พี่รี่เลยครับทีมงานโพเจริญ
สี่เจ็ดไปเอาแล้วมันน้ำน้ำหนี
บางทีร้อย